ในงานประกวดวัวที่จังหวัดอ่างทองที่ผ่านมานั้นนะคะ เราได้มีโอกาสไปเลาะเต็นท์หลายฟาร์มค่ะ และเราก็ได้สะดุดตากับวัวหนุ่มอนาคตไกลที่น่าจับตามองมากๆอีกตัวหนึ่งค่ะ นั่นก็คือเจ้าเพชรแดงของอาร์ตี้ฟาร์มค่ะ และที่สำคัญนะคะ สายเลือดทางแม่นั้นน่าสนใจมากๆ เพราะเป็นลูกของดาวเรือง นางงามที่มีชื่อเสียงที่ชาววัวรู้จักกันดีค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยทักทายกับเจ้าของวัวกันค่ะ
ขณะนี้เราก็ต้องยกย่องนายกวิชาญนะครับเป็นหัวหอก
เจ้าเพชรแดงนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็น ผู้นะดำเนินการให้สมาคมนั้น
เจ้าเพชรแดงเนาะ
ครับเพชรแดงครับ
นะครับเดินหน้าต่อไป
ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่แล้วคะพี่
27 เดือนครับ
อย่าลืมว่า
27 เดือน มีน้ำเชื้อหรือยังคะ
วันนี้ตลาดเรา
มีแล้วครับ
ตอนนี้จำหน่ายยังไงคะพี่
ไปไกลแล้ว นะไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย
5,000 15 หลอดครับ
อ่า
นะ
ครับ
น้องเป็นลูกใครคะ
ตลาดของเรานั้นไปต่างประเทศแล้ว
เป็นลูกมาริโอครับ
นะ
ค่ะ แม่สายไหนคะ
มีในห้อยประมาณไม่ต่ำกว่า 20 ท่านที่
แม่เป็น ลูก เจ้ารัก
นะส่งวัวไปต่างประเทศ
แล้วก็ เป็นเทอร์โบกับโมโต้อีกที
มันต้องบอกเลยว่า
ตอนนี้ได้
ครับ
วัวออกต่างประเทศเดือนหนึ่งเป็นร้อยตัว
มีผลงานหรือยังพี่
ยังครับยัง
ค่ะ
เพิ่งรีดน้ำเชื้อประมาณ2-3 เดือนนี้เองครับ
อ๋
เป็นร้อยตัวนะ
ครับเพิ่งรีดน้ำเชื้อ
อ การกระจายน้ำเชื้อเป็นไงบ้างคะพี่
วงเงินหมุนเข้าในประเทศเท่าไหร่
ก็ ไปได้อยู่ครับ
นะ
อืม
ครับ
อย่ามัวงมงายนะครับกับระบบเดียวๆนะ
จุดเด่นของเขาคืออะไรคะ
จุดเด่นก็ต้อง
ครับ แบบที่พระท่านประจักษ์พูด
ถ้าผมจะอวดตัวนี้ผมจะต้องอวดแม่เขา
เมื่อเช้านี้
อืม
ครับ
เราต้องเปลี่ยนแปลงได้บ้างถูก
แม่เขาชื่อดาวเรือง
ค่ะ
เปลี่ยนจากนามาเป็นแปลงหญ้า
คนในวงการอินดูก็น่าจะพอรู้จักกับ
นะครับ จากนาหญ้า
อืม
ตัวเมียที่ชื่อดาวเรือง
มาเปลี่ยนเป็นโอตีเลี้ยงวัว
ตัวนี้จะเป็นลูกดาวเรือง
นะครับ
อ่า เขาเป็นลูกมาริโอที่แบบ ให้สีดีเนาะ
ครับ
หูก็ดีด้วย
เมื่อเช้ามาบุกลุกดี
นะคะ หน้าก็สวย ได้ส่งมาริโอมานะคะ
ครับ
ผมเริ่มงง
จะกลับแล้วเหรอพี่
กลับแล้วครับ
อ๋อ
อยู่ขอนแก่นครับ
ค่ะ
อยู่ขอนแก่นก็กว่าจะไปถึงก็ประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มกว่าเลย
ฝาก ฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
เนื่องจากรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นเล็ก เก่งเล็กมาก
063-724-3888 ครับชื่ออาทิตย์ครับ
ถ้า
ไม่สามารถปีนขึ้นไปสู้กับเข่งใหญ่ได้ในวันนี้นะครับ
ค่ะ ชื่อฟาร์มค่ะ
ชื่อฟาร์มชื่ออาร์ตี้ฟาร์มครับ
การตัดสิน วันนี้นะครับไม่ได้ตัดสินอนาคต
ถ้าอยากไปชมตัวจริงน้องไปได้ที่ไหนคะพี่
เพราะนั้น
ไปได้ที่อำเภอชนบทครับอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น
อีกรุ่นนี้ เป็นลูกดวงตะวันใช่ไหมครับ
ครับ
อื
เพราะนั้นลูกดวงตะวันเนี่ยผมจะตัดสินให้
มขอบคุณมากค่ะ
ถ้าไปไม่ถูกก็
เป็นอีกรุ่นหนึ่งซึ่งไม่ได้ถ้วยนะครับแต่จะได้เงิน
โทรตามเบอร์เลยครับ
ค่ะ
รางวัลไป
ครับผมขอบคุณครับ
สำหรับท่านใดนะคะสนใจอยากจะชมตัวจริงของเจ้าเพชรแดง สามารถไปชมได้ที่อาร์ตี้ฟาร์มจังหวัดขอนแก่นค่ะ หรือโทรติดต่อประสานตามเบอร์ที่แจ้งไว้นะคะ เจ้าเพชรแดงถ้าโตเต็มวัยนะคะ น่าจะเป็นพ่อพันธุ์สายมาริโอที่ครบเครื่องอีกตัวค่ะ นอกจากจะได้เรื่องหู สี และดั้งแล้ว ยังได้รับพันธุกรรมทางด้านกระดูก และโครงสร้างไปด้วยค่ะ ฝากเจ้าเพชรแดง อนาคตพ่อพันธุ์หนุ่มอีกตัว ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับน้ำเชื้อน้องนะคะ ก่อนหน้านี้เจ้าของฟาร์มแจ้งไว้ว่า 5,000 บาทได้จำนวน 15 หลอด ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะ จัดไปเต็มๆสำหรับเกษตรกรนะคะ ราคา 3,000 บาท 12 หลอดจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ 11 HIGH-LOW Production ด้วยค่ะ